เด้อสาธุเด้อปู่เอ้ยขออนุญาตบัตรคำเด้อลูกหลานขออนุญาตอ่าอ่าขอขมาลาโทษอ่าในสิ่งที่ล่วงเกินในสิ่งหลายอย่างวันนี้ไม่ดีไม่งามมือวันดีอ่าขอให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณพระคุณพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสากลโลกนี้พระพระพนมพระธาตุทั้งเจ็ดนะครับพระพนมปกปักรักษาลูกหลาน ให้อยู่ดีมีแห้งเด้ออายุมั่นขวัญยืนแล้วก็วันนี้วันวันแม่ก็ขอให้เอ่อดวงจิตดวงวิญญาณของคุณพ่อมงคลนิสาคุณแม่บุญยังยายคุณคมแม่สุขคำพา อ่ารับทราบว่าลูกหลานขอเอ่อกราบมาขอกราบขมาลาโทษในสิ่งที่บ่ดีบ่งามอะไรก็ตามนี้ไปก็ตลอดไปก็ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นให้โชคให้มานให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีอายุมั่นอายุร่างกายแข็งแรงเด้อมีสติมีปัญญา มีพลังในการดูแลบริวารดูแลครอบครัวสืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อกับแม่ เด้อสาธุแม่เอ้ยอ้าวเด้อพี่หมูพี่แหม่มเด้อออนไลน์เด้ออนุโมทนาบุญด้วยกันเด้อสาธุเอาเสร็จพิธีละ คุณละส่งกลางไปเด้อที่มาส่งน้ำส่งผ้าแล้วก็อ่าเอาผ้ามาเช็ดมาอย่างอย่างหลายอย่างปู่เอ้ยเอาแคล้วคลาดปลอดภัยสาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ วันนี้วันดีนะครับ อันนี้ดอกไม้เราไม่ต้องซื้อนะครับอ่าบอกว่าพี่แมวว่าเอาดอกไม้ที่บ้านเราก็ได้ เพราะว่าอ่ามันเป็นอ่าสิ่งที่เราตั้งใจในการปลูกและก็สักการะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจเราเข้าใจเรามุ่งมั่นปรารถนา ตั้งใจเรายึดมั่นถือยึดมั่นและก็อ่าตั้งมั่นนะครับ ใจถึงใจนะครับ ดอกไม้ซื้อมาก็บูชาวันสองวันก็เหี่ยวแห้งอ่าช่อละยี่สิบสามสิบอันนี้เราฟรีนะครับมีอ่ามีอ่าใบเตยมีดอกพุทธรักษา มีดอก Bird of Paradise นะครับอ่า Bird of Paradise นะครับ ที่ปลูกข้างรั้วเราคุณแม่อ่าจำได้ว่าตอนนั้นตอนเด็กๆอ่าตอนที่มีชีวิตอยู่คุณแม่จะบอกเออเด็กเอ้ยบูชาพระเด้อวันนี้วันพระเด้อก็ถือโอกาสวันนี้ผมปฏิบัติตามคำสัญญาของแม่ยังแล้วนะครับขอขอให้ดวงจิตดวงวิญญาณของแม่ยังที่อยู่บนฟากฟ้าสวรรค์ชั้นใดก็ตามได้รับรู้ว่าลูกหลานทุกคนยังรักฮักแพงกันบันบันแก่นคือกันเด้อดูแลกันไปตามตามกำลังตามสภาพหลายสิ่งหลายอย่างเอาสิ่งทุกอย่างเขาสิดีขึ้นแม่เอ้ยแม่สุกเอ้ยยายคงเอ้ยโชคให้มานเด้อสาธุสาระลาสาระลาพี่น้องออกไปเอ้ยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพุทธังรัตนังธัมมังรัตนังสังฆังรัตนังนะโมพุทธายะนะมัตถะพะทะรุรัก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 ปลอดภัยชัยโยชัยยะรุยังวิชยะชัยยะชัยโยสาธุสาธุสาธุ